จะเป็นยังไงเมื่อพี่แป้งชมมาเล่นแบบ Dress to Impress ครั้งแรก และพาชายแท้มาเล่นแบบนี้ด้วย
แน่นอนว่าช่องพี่แป้งชม
ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว เพราะเราจะมีธีม Inside Out ดาบพิฆาตอสูรและเจ้าหญิงดิสนีย์ที่จะต้องมาแต่งตัวแข่งกันนั่นเองไปดูกัน
และวันนี้นะคะทุกคนเราจะมาเล่นกันอยู่ใน map Dress to Impress เสียงสูงไปไหนอะและครั้งนี้นะคะ เรามีแขกรับเชิญที่เป็นชายแท้ทั้งหมด 3 คนนั้นแล้วจะต้องพามาเล่นใน map แต่งตัวที่เราจะต้องมาเดินแบบ แต่บอกเลยว่าเราจะ advance ขึ้น เราจะไม่เล่นตามธีมที่อยู่ใน map นี้นะคะธีมพี่แป้งชมจะเป็นคนคิดขึ้นเอง
อุ้ย
และธีมครั้งแรกที่เราจะมาแต่งโดยมีชายแท้เข้ามาร่วมด้วย นั่นก็คือธีม Inside Out นั่นเองการ์ตูนตามอารมณ์แน่นอนว่า
ตอนแรกได้ยินคำว่าอินนึกว่าอินเดีย
ว้าย
ตอนแรกนึกว่าอินเดียจริง
ถ้าพร้อมแล้ว let's go
แต่นึกได้อยู่แต่นึกได้อยู่
เลือกกันเลยนะคะว่าคุณจะแต่งตัวเป็นอารมณ์ไหนนั่นเองเราเลือกแล้วนะคะ ว่าเราจะเป็นอารมณ์นี้นะคะ คือน้องหยักแหยงนั่นเองอายะ
อ๋อรู้จักพี่แป้ง
โอ้ตายแล้ว Google บีค่ะ search ค่ะ เราจะเป็นคุณน้องหยักแหยงนะคะ
เปลี่ยนเพศก่อน
เดี๋ยวเราไปใส่ทรงผมก่อน เราได้สีผิวแล้วสีผิวแล้วก็จะเป็นสีเขียวใดๆอะไรเอ่ย เราก็จะใส่ทรงผมให้เหมือนน้องหยักแหยงนิดนึง
เฮ้ยตัวอะไรวะสีเขียวอะ
อุ๊ย มันมีด้วยนะ เฮ้ย มันมีทรงผมเดียวกับน้องหยักแหยงด้วยอะแกรถเวอร์ได้ เราได้ผมแล้วเราก็จะไปแต่งหน้าต่อทำไมตอนกระโดดขามันฉีกออกงี้วะ แล้วชายแท้ของเราก็คืองงอยู่นะคะตอนนี้ว่าเราต้องแต่งยังไงวะ
จะแต่งไงก่อน จะแต่งไงก่อน
ไหนดูซิหน้าน้องหยักแหยงจะต้องแบบหน้าอย่างเงี้ย
เอ้า เอ้ยเธอจะใส่ทรงผมพี่แป้ง
เดี๋ยวเราหาก่อนต้องหน้าแบบ
ผมว่านะ
หาหน้าแบบหยีๆหน่อยเฟียดเฟียดหงุดหงิดหงุดหงิดหน่อยอุ้ยนี่หน้านี้ได้เก๋ เลิศเวอร์เราต้องหาผ้าพันคอหน่อยอ้าว
มึงอันนี้ดีกว่า
ไอ้บ้าเราเข้ามาผิดทางอุ้ยน้องหยักแหยงใส่ชุดนี้ฉันจำได้ฉันจำได้ แล้วก็จะเป็นสี feel แบบเขียวอ๋อโห ไม่อ่อนแล้วมั้ง เอาอะไรมาไม่เหมือนเดี๋ยวหาลายก่อนลายชุดน้องหยักแหยงจะเป็นแบบวิไม่ได้ไม่เหมือนเลยอ่ะอันนี้เหรอเฮ้ยก็ได้อยู่นะฉันได้แล้วแค่นี้แหละทุกคนดูตั้งใจมากนะทุกคนเงียบมีพี่แป้งชมพูดอยู่คนเดียวแล้วตอนนี้เราต้องหานี่ผ้าพันคอเหมือนมากแกว่าแบบเหมือนจริง โหเหมือนมาก
โอ้ย700 บาท
เฮ้ยแต่น้องหยักแหยงเขาจะมีเหมือนกางเกงข้างในด้วยปะพี่จำไม่ได้แล้วอะเฮ้ยเขามีกางเกงข้างในด้วย
ติดระบาด เป็นไง
แต่ว่ากางเกง
เกิน
กางเกงรี
ข้างใน
พี่
วาย
มันจะสีแบบ
น้ำ
คล้ายๆแบบนี้ปะเอ้ย
งานเกิน
เหมือนมากแกว่าแบบ
พี่น้ำคือตัวอะไรวะ
อุ๊ยเหมือนต่อไปหารองเท้าให้น้องก่อนขอรองเท้าแบบปังปังปูริเลยนะจ๊ะไหนดูซิ
อันนี้ไม่เข้าอันนี้ไม่เข้า
อุ๊ยอันนี้ก็น่ารักอันนี้น่ารักอุ๊ย เหมือนอ่ะแต่น้องอยากแหย่จริงๆใส่รองเท้าสีอะไรสีเขียวอีกแล้วเหรอเราน้องอยากแหย่ต้องถือของกินด้วยเพราะว่าน้องชอบควบคุมความกินของคนอื่น ตลอดเวลา ฉะนั้นเราต้องไปหาของกินให้น้องถือก่อนนะจ๊ะ
มันคือตัว
เอ๊ะเมื่อกี้พี่ว่าพี่เห็นนะ พี่เห็นว่ามันมีของอยู่ที่มันเหมือนของกินไอติมอยู่ตรงไหนเนี่ยอุ้ยแล้วตอนนี้พี่แป้งชมแต่งอยากแหยงเสร็จแล้วอุ้ยมีหลายอารมณ์มากตอนนี้เราอยากรู้แล้วว่าใครจะแต่งเป็นอารมณ์ไหน เหลืออีก10 วินาทีสุดท้าย ทุกคนจะต้องแต่งตัวให้เสร็จนะจ๊ะ แล้วและครั้งนี้จะเป็นธีม Inside Out จะเป็นภาค1หรือภาค2ก็ได้ เราไปดูกันเลย แตงกวาแต่งเป็น
โอ้ ย
กัวกัว ถ้าพี่เดาไม่ผิดใช่ปะ
โอ้ยพี่แป้งเหมือนอยู่นะ
ตัวสีที่มันเป็นสีชมพูปะกัวกลัว
ตัว
กัวกลัว และคนต่อไปดูซิว่าจะแต่งเป็นตัวอะไรใน Inside Out อุ๊ย
อุ้ยคุ้นคุ้น
สี
อุ้ย
คุ้นตอนนี้คุ้น
ส้มเอ้ย เดี๋ยวนะ
ชื่ออะไรวะ
มันชื่ออะไรนะ
นี่ปะ
วาวุ่นเหรอเฮ้ย
ชื่ออะไรอ่ะ
นี่
มันใช่วาวุ่นปะ
วาวุ่น
วาวุ่นคือสีส้มเหรอ
ใช่
อุ๊ยฉันไม่ได้ดูนานแล้วอุ้ยแต่วาวุ่นมีผมนะผมวาวุ่นยาวมากเอ้ยแต่มันก็เหมือนอยู่นะผมมันตั้งๆเหมือนกันไงเราดูคนต่อไปสิ
อุ้ยละล่า
เน่คนต่อไปดูออกมากลาลา
อุ้ยสวย
ลาลา
เหมือนนะ ลาลา เราคือลาลา มีติ้วปะติ้วติวปะ
ผมทองได้กินคนเดียวนะ ตริ้วตริ้ว
เนี่ยติ้วแล้ว
เนี่ยติ้ว
ตริ้ว
<laughs> ติ้วนะติ้วต่อไปเป็น
อุ้ยนี้
โอ้ย เปิด
อันนี้เขินอายปะ
เขินอายเขินอาย
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
เขินอาย เขินอายเออเขินอายทำหน้าเขินเออ
โพท่าเขาโพท่า
เขาเตรียมการบ้านมาดีนะเขินอายอ่ะคนต่อไปดูซิเป็นสีอะไร คนต่อไปเป็นนี่เลยค่ะ ชุนเฉียวเหรอใช่ปะโกรธโกรธโกรธปะ
อ่ะ
เขียว
ชุนเฉียวไหนชุนเฉียวติ้วสิติ้ว
เปิดอาจารย์
ติ้วติ้วก่อนเติ้วเติ้วอ่ะเติ้วเติ้ว
ได้
หาตาไม่เจออยู่ไหนนะ
<laughs> คนต่อไป คนต่อไปอ๋อเขาเดินมาแบบคู่
โอ้มาสองคนคู่มาคู่โอ้ยสวย
โอ้ สีฟ้าเศร้าเซิมเศร้าเซิมกับตัวนี้ตัวอะไรสีม่วงเหรอตัวใหม่ใช่ไหม
อืม
สีม่วงตัวอะไรอ่ะ
มันเถื่อนครับพี่
เฉยเฉยฉิวเหรอ
น้อง เฉยฉิว <laughs> อะไรเฉยฉิว
<laughs>
เฉยชาเหรอแบบเฉยเฉยอุ้ยอันนี้รู้ไหมว่าตัวอะไร
อุ้ย
อ่
นี่
น้องอยากแห
า
อย่าแย่อย่าแย่มันน่าแปลกเลย
ยงเหอะ น้องสังขยาเฮ้ยเราติ้วยังไงติ้วอะอยากติ้วอะติ้วไงวะอยากติ้วเต
แต่หน้าแปลกๆอ่ะ
ตริ้วตริ้ว
้วเต้วเต้ว <laughs> ไหนเสร็จแล้วเหรอเฮ้ยแล้วใครจะชนะ Inside Out เข้ามาแบบคู่ห
อุ้ย อุ้ยมา
โอ้โ
ู
คู่อุ้ยสวย
ห
คู่หูเขาชนะคนที่สองก็จะเป็นนี่เลยหลั่นลาคนที่สามก็จะเป็นน้องอยากแย่แบบแป้งชมนั่นเ
คู่
เย
อง
่
ธีมที่สองบอกเลยว่าไม่ได้แพ้ธีมที่หนึ่งเลยเพราะธีมที่สองก็ยากเหมือนกันฟังให้ดีธีมที่สองนะคะที่มีชายแท้ร่วมด้วยในครั้งนี้เราจะไปแต่งธีมดาบพิฆาตอสู รย์
อุ้ย
ถ้าอยากรู้ว่าใครจะแต่งเป็นตัวอะไรในดาบพิฆาตอสูรนะคะทุกคนห้ามปิดทิ้งเด็ดขาดต้องดูให้จบนะไปเดี๋ยวเราไปแต่งตัวเรารีก่อนเรารีตัวของเราก่อนนะว่าเราจะแต่งอะไร
ไอ้มูซัน
โอ้ยจะแต่งเป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้กูแต่งเป็นในนี้น้องสาวไม่ใช่ชูโนบุ
ชูโนบุคือใครโอ้ยเปลี่ยนสีผิวก่อนเปลี่ยนสีผิวก่อนโหตอนนี้ inside out เขาเดินกันเต็มเลยนะ
น้องสาวชิโนบุชื่ออะไรวะ พี่แม่น้องสาวชิโนบุชื่ออะไรนะ
เปลี่ยนก่อนเปลี่ยนเสื้อก่อน
ฮะชื่อ
คานะ
แป้งชม
โอ
เออ
ชื่อธนาพร
เอ้ยคานาเอะ
โอเค
เราต้องแต่งก่อนเอาให้ดูออกก็พอว่าเราไปทรงผมก่อนดีกว่าเพราะทรงผมคิดยากสุด <laughs> ทรงผมเราจะมีไหมเนี่ยสีเขียวชมพูทุกคนรู้แล้วแหละว่าพี่แป้งชมจะแต่งเป็นอะไรนะพูดมาขนาดนี้ผมเฮ้ย
เปลี่ยนสีก่อนเปลี่ยนสีก่อน
มันเปลี่ยนสีได้เปล่าอ่ะ
えええ。
ว้ายตันแล้วไหม
ตายแล้วตายแล้ว
ผมมันเวอร์ไปปะเฮ้ยแล้วมันสีเขียวไปไหมเนี่ยมันจะเหมือนไหมเนี่ย
กูแต่มึงจะสู้กูเหมือนเดิม
เราสามารถใส่สีผมอะไรอุ้ยอันนี้ปะอันนี้ได้ไหม เฮ้ยมันแปลกๆอะทุกคนไหนดูสิ แต่ผมมันมีสองสีไม่ได้
คนพูดอะจำไม่ได้นะ อะไรพี่ไม่แต่งตัวอะไรเนี่ยซ้ำกับกูปะเนี่ย
หาไม่ซ้ำค่ะเอาอะไรมาซ้ำเอ่ยสรุปซ้ำตอนเดินออกมา
เลย
ห้ามซ้ำนะจ๊ะ เดี๋ยวหาชุด
แต่งเปลี่ยนได้ปะเปลี่ยนเอาเป็นมูอิจิโร่ได้ปะมีใครแต่งยังอะ
ไม่มีหรอก
โอเค
ให้หาชุดก่อน
สรุปกูแต่งไม่เป็น
โอ้ยมีแบบแหวกอกไหมคะชุดนี้มันต้องแบบหนุ่มนมใหญ่หน่อยมีแหวกอกไหมเอ่ยอุ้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 ยอันนี้น่ารักอันนี้น่ารักอันนี้น่ารัก
โอ้ my god สรุปแต่งปุ๊บคลิปโดนแบนเลย
อุ้ย ใจร้ายเกินคุณนา ได้อยู่ เหมือนตรงไหนอะเหมือนไหมเนี่ย หาเสื้อคลุมก่อนเอ๊ะเสื้อคลุมอยู่ตรงไหน
เสื้อคลุมอยู่ไหน
อยู่เสื้อคลุมอยู่ไหน เสื้อคลุมไม่มีเหรอ
กูอยู่ไหนก่อน
นี่ไงเอา
ไหนอะ
ไป
เอ้ยนี่ได้เอ้ยได้อยู่ได้ก็แย่แล้ว ทำไมนมใหญ่จริงเสื้อออกมาข้างนอกเลย
แป้ง
ดูดิ
พี่แป้ง
เกิบเขียวเหนียวซับ อะไรมันไม่เหมือน
อุปกรณ์อยู่ไหนอุปกรณ์
โอ้ยเราลืมเปลี่ยนหน้าทุกคนเราเปลี่ยนหน้าก่อนจะเหมือนไหมเนี่ยฉันแต่งเป็นอะไรนะชิโนบุเหรอเอ้ยไม่ใช่ชิโนบุไม่ใช่ฉันแต่งเป็นอะไรนะดูดิจะแต่งเองยังจำไม่ได้เลยอะ
อะไรมิสซิลี
มีซีรีส์เหรอ
เออ
คนแต่ง
อุ้ยแต่
อะไรคือการที่จำ
จะไม่ได้แล้วล่าสุด
คนแต่งจำไม่ได้แล้ว
อะไรที่ตัวเองไม่ได้
ฉันไม่ชอบทรงผมฉันอยากเปลี่ยนผมมาก
พี่แป้ง แต่งไม่เหมือนเลย
ให้ดูออกก็พอเพราะเราอยากรู้ว่าเธอจะสามารถจินตนาการได้ไหมว่าเธอแต่งเป็นอะไร
ไม่มีเลยความจินตนาการ
ไม่มีเหมือนกัน อันนี้แหละอันนี้แหละ
ปวีนอยู่ไหน
อันนี้แหละหาเหลืองก่อน ผมเหลือง
เหมือนอยู่แต่เสื้อคลุมอยู่ไหน
เฮ้ยเหมือนแล้วเหอะเอ้ยอ๋อพอเปลี่ยนสีผมแล้วเหมือนเวอร์ไหนดูซิ ว่านางอ่ะจะแต่งแบบไหน นี่มีดอกไม้เอ้ยน่ารักน่ารักเวอร์ ไหนดูซิเราใส่ต้มหูน่ารักว่ะไหนใส่ต้มหู
ไม่น่ารักเลย
ไหนดูซิ
อันนี้ไม่ใช่
เฮ้ยจะหมดเวลาเราเพิ่งรู้
อ่ะ ฉันได้แล้วค่ะชิโนเอ้ยไม่ใช่ชิโนบุพูดไปอะไรไปเรื่อยเนี่ย นี่ไงเราเป็นปานเกี่ยวกับความรักนะคะเราก็ต้องถือหัวใจด้วยนี่เองเน่ เรียบร้อยแล้วค่ะไหนเราดูซิคนแรก อ่าฮะ
โอ
คนแรก้เรารู้เลย
ย ชัดเจนมาก
บอกเลยว่านี่ต้าจะแต่งเป็นไอ้เนี่ยใครนะที่เป็นแบบใช้สายฟ้า ใช้สายฟ้าตอนหลับอ่ะ ชื่ออะไรนะตัวนี้ชื่ออะไรนะพี่ลืม
เป็นนี่คือ
เซดิซือโอเค คนต่อไปไหนเบิงซิอุ้ยมาแบบคู
ติมาคู่
่ อะไรวะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อุ้ยเฮ้ยนึกออกนึกออก
คน บอยแต่งเป็นอะไรนะ
อันนี้ไงผีเสื้อไง
ชิโนบุเหรอ
ที่ โน
ปานผีเสื้อไม่รู้อะไรนะ
ปานแมลงปานแมลงแล้วเหนือเมฆแต่งเป็นอะไรลูก
ไอจิโร่อะชื่ออะไรวะ
คาราเอะ
อ๋อหมอกเหรอหมอกใช่ปะ
ไม่ใช่ เออ
อ๋อปานหมอก
เฮ้ย มูซันมาแล้วมูซัน
อุ้ยมูซันมามูซันมา
หน้าเหมือนไปเล่นลิเก
เฮ้ยโคตร
อุ้ย
เลยอ่ะ
เท่มูซันหน้าตอบไปเยอะนะเดี๋ยวนี้ไม่ได้กินพลังหรอจริงๆเราสามารถแต่งมูซันเป็นแนวไหนก็ได้เพราะมูซันแปลงกายเยอะไง
อุ้ย
ไหนดูซิคนนี้
วาย
อุ้ยเนซึโกะเหมือนนะ
อุ้ยเหมือน
เนี่ย
เหมือนเหมือน
เหมือน เนซึโกะเหมือนดูเข็มโคเข็มขัดอะไรใดๆเหมือน เอา
ติวติว
เตียวเตียวอุ้ยคน
ริว
ฮะ
อันนี้อะไรอ่ะ
นี้
ใครอ่ะ
คนนี้โปรเจ
กระเป๋าไง
เฮ้ยถือกระเป๋าอาทันจิโร่ เสื้อเขาก็พอเหมือนนะเพราะมันเป็นสีเขียวไงแต่เขียวก็ต้องเข้มๆหน่อยแต่เหมือนได้ทันจิโร่ทันจิไลทันจิไลใจ
อ๋อทันจิโร่
คนต่อไป ใครเอ่ยโอ้โห KFC แต่ง
หมอก
ไปเล่นวอลเล่
อสูรอสูร
ใครวะ
ศูนย์
เป็นอสูรอ๋ออสูรที่มันไอ้นี่ไงดอกบอลปะ
เออที่มันโยน
สุสามา
ที่
บอลอ่ะ
รุ
มันโยนบอลอ๋อที่มันโยนบอลเลยเฮ้ยได้อยู่นะเก๋คิดได้ไงวะ คิดได้ไงอะ คิดได้ไง ไหนอุ้ยดู
อุ้ย
ทายไม่รู้ไม่ได้แล้วนะ
อุ้ย
สรุปฉันเป็นใคร ไม่รู้เหมือนจะตายแกฉันปานความรักขนาดเนี้ย
อันเนี้ยอะไรวะมาซึริเอ้ยไม่ใช่มาซึริ
คิมิโนโตะอ่ะอุ้ย
จบแล้วมาดูกันใครได้ที่หนึ่ง
ใครได้ที่หนึ่งคะ
ต้องได้ทีนึง
ไปดูค่ะ
อ้าว
มูซัน มูซันได้ที่หนึ่ง เก๋อะ ตีมต่อไป นั่นก็คือ เจ้าหญิงดิสนีย์เจ้าหญิงดิสนีย์มีเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเบลซินโดเรลล่าสโนไวท์แอเรียลเอ่ยโฟเซนหิมะสีขาวเป็นประกายในราตรีใครก็แล้วแต่คุณสามารถแต่งได้หมดครีเอทีฟเอานะคะว่าคุณจะแต่งเป็นใครมา ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วพร้อมเปล่าไม่รู้ฉันพร้อม เราไปเริ่มกันเลยจ้า Let's go มา เราจะแต่งเป็นอะไรเอ่ย
เฮ้ย นึกไม่ออก
เรา สามารถแบบใครเขาเดินผ่านไปอย่างนั้นวะเราสามารถที่จะพลิกแพลงก็ได้แบบว่าเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์ในยุคนี้แต่ต้องให้ฉันดูออกว่าหล่อนคือใคร ได้อ้าว อ่ะ ฉันยอมเสีย ฉันต้องได้ใช้ ต้องเดาให้ถูกด้วยนะ
เฮ้ยไม่ได้
เอาฉันรู้แล้วว่าฉันจะแต่งเป็นอะไรเป็นสามทหารเสือนั่นเองเหรอ
เฮ้ย
ไหนดูสิหอยเก๋เหมือนห่อ อ่ะเราได้ชุดแล้วนั่นเองโอ้โหเขาเข้าซาลอนกันหมดเลยว่ะ เยอะแยะนะเจ้าหญิงดิสนีย์อ่ะจริงๆอุ้ยมีผมเอลซ่าด้วยอ่ะเวอร์มากไหนดูซิขอดูผมก่อน
เออ
ขอเปลี่ยนสีผมก่อน
มันมีใครอีกบ้างนะเอลซ่าเอ้ยเอลซ่าคือตัวไหนก่อน
ทำไมผมแปลกๆเอลซ่าคือหิมะไง
เมื่อกี้ใส่ชุดเดทกดไปปุ๊บ249 Robux
<laughs> หวานหวานแต่งแบบโหหวานหวาน
เอลซ่าแต่งตัวยังไงวะ
ไอ้หวานหวานน่ารักอ่ะแก จะมีน้องดูไม่ออกไหมว่าพี่แต่งเป็นอะไร แต่มีอะไรให้เราใส่บ้างอุ้ยได้นะหวานมาก ไหนดูซิอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คืออยู่ด้านหลังเหรออุ้ยน่ารักมาก ไหน
เจ้าหญิงแบบใดวะ
ไหนดูซิ มี pattern
อีกอย่างหนึ่ง
อุ้ย
เจ้าหญิงนพเก้าแน่เลย
สวยมากแม่ใครจะเดาไม่ถูกพี่แป้งชมแต่งเป็นอะไรอ่ะ ไหนดูซิมีอะไรให้ถือหรือเปล่าอุ๊ย
อืม
เรายังขาดเครื่องประดงเครื่องประดับเครื่องประดับ ไหนดูซิว่ามีอะไรให้เราใส่บ้างอุ๊ยตรงนี้ก็สวย เวอร์มากอุ้ยคนนี้เล่นใหญ่เกินไปไหมคุณนะกันซีนสุดกันซีนมากชุดอะ
ผมหาชุดไม่ได้
โอ้โห
คือชุดเขาโหดเกินผมอยากได้ชุดแบบเขาบ้างอะ
เธอสามารถทำได้เธอต้องเสียเงิน
หาแล้ว
อุ้ยแต่ว่ามีแต่คนแต่งเหมือนอยู่นะแต่งเหมือนหลายคนอยู่ ฉันสงสารชายแท้มากอะตอนเนี้ยเอาดีๆชายแท้บอกวิฉันโอ้โหคุณน้าหมี1,500แพงเกิน
ไม่ผมหาชุดไม่เจอชุดอยู่ไหนก่อน
ชุดเยอะแยะเธอเต็มหน้าเลยเนี่ย
ต้องซื้อทั้งนั้นเลย
โอ้โห ไหนดูสิ เดี๋ยวนะเราขอไปทำเล็บก่อนนะจ๊ะพอดีว่าเวลาเหลือ ขอทำเล็บก่อน
เอา เหลือแล้ว
คิดไม่ออกแล้วจะเอาอะไรดี
อุ้ยเฮ้ยมีคนเป็นคู่ผมด้วยอ่ะเป็นแบบเป็นคู่แบบพระเอกพระเอกนางเอกอ่ะ
ทำเล็บสีอะไรดีทำเล็บสีขาว มีแบบ pattern เล็บไหมว่าทำเล็บสีอะไรได้บ้างอุ้ยมีโอ้โหเล็บเหลืองเลยเหมือนจกขี้มาเลยอะทำเล็บสีเหลืองอะไม่ได้ปะ
อ๋อ
เล็บเจลพี่
ไหนอุ้ยอันนี้สวย
เออ ไม่เป็นไรเอาอย่างนั้นไปก่อน
เอาปีนไปไหนอะเนี่ยเอา เวลาเหลืออีก15 วิแล้วนะคะใครที่ยังแต่งตัวอะไรไม่เสร็จนะคะกรุณารีบแต่งตัวให้เร็วที่สุดนั่นเองโอเค
ทั้งตัวผมใส่แค่สามอย่างอะ
ไม่เป็นไรจ้ะเราก็ไม่ได้แต่งเยอะเหมือนกันไป
เฮ้ย
เมื่อคุณพร้อมเราพร้อมไปค่ะเราจะไปโชว์ตัว
ใส่เครื่องดนตรี
ไปกันเถอะ
กัน คนแรกเดาออกง่ายม
คนแรกอุ้ย
อุ้ยสวย
าก
ยอด
สวย
เอลซ่าใดๆแต่ง
สโนไวท์หรอ อ๋อ
ให้บอกผมสโนไวท์เหรอ
เหมือนพี่แป้งชมให้
ให้บอกผมสโนไวท์เหรอ
เหมือนต้องร้องเพลงด้วยนะจริงๆต้องเสกหิมะออกมาด้วยนะ
เอวิโก้อะไรอย่างเงี้ยวะ
Lady Girl Lady Girl คนต่อไป แต่งเป็นอะไรวะ อะไรอะเฉลยดิ
เจ้าหญิงอะไรอ่ะ
สร้างโดยผู้หญิงจากรถจักรยาน
อะ
นี่แหละ
อะไร
โอ้โห
โอ้ยเล่นใหญ่มากคุณนา เจ้าหญิงเบลชนะไปเลยค่ะอย่างเงี้ย
ใครอ่ะคนเนี้ย
ฟ้าเจ้าหญิงเบลอู้กระโปรงกระพือได้ด้วยว่ะเออลดเก
เจ้าหญิงเบล
เหมือนทุเรียนเลยอ่ะ
๋มากเก๋มากจริงๆอ่ะโปจิแต่งเป็นเจ้าชายอสูรได้นะแต่งยังไงก่อน
ใช่พี่ของผมเป็น
ไหน
ก็เหมือนแล้วเจ้าชาย
ของผมเป็นเจ้าชาย
โอ้
แม่ผมนี่เจ้าชายอีลิทอ่ะของที่เป็นของนางเนี่ย
เออ
นางเงือกเอ้ยเหมือนนะ
เฮ้ยมันก็ได้
เหมือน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 
แต่ถ้ามองปั๊บพี่ก็ว่าเหมือนได้
เหมือนเข็มขัดแดงชอบเข็มขัดแดง
เข็มขัดแดงชอบตรงนี้แหละไหนคนต่อไปโอ้โหดูออก
อุ้ยสโนไวท์
เฮ้ยรู้เลยแต่ไกลเลย
มากสโนไว ท์ นี่ก็ชายแท้นะคนที่เล่นอยู่เนี่ยดูดิแต่งเป็นสโนไวท์ขนาดเนี้ยเอาอะไรมาดูไม่ออกจริงก็มีจินตนาการแค่ดูหนังบ่อยหนังบอย
ใช่ใช่เล็บเจลว่า
โอเคแต่งเป็นสโนไวท์เหมือนมากคนต่อไป
เอาเฉยเลย
โอ้โห
ชายแท้อ่ะพี่เดาพี่ว่าพี่เดาถูกลาพันเซล
อันนั้นที่ยาวอ่ะ
ผมยาวขนาดนี้มีอย่าง
อยู่บน
ลาพันเซลพี่เดาถูกไหม
เดียว
เขาเรียกว่าไอสไปซ์
ถูก
เห็นปะ
เราไปเตียวแต่งตัว
เดาถูกไอ้ชุดเชิ้ตมันดูออกมันก็ดูออกอยู่ว่าเป็นลาพันเซล
แอบมาก
คนต่อไป ถ้าดูไม่ออก
โอเคพี่
อุ้ย
หยิกนะคะ
ใครอ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรวะดูไม่ออกได้
อะไรอ่ะ
เจ้าหญิงเบลเหรอ
ไงอ่ะ ถูกต้องเห็นปะเหลืองขนาดนี้
อ๋อนึกว่าเจ้าชายอสูร
ไอ้บ้า หน้าคนเล่นอะเหมือน โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้ เออร์ซูล่าไม่ใช่เหรอเออร์ซูล่า
ฮะ
เป็นแอเรียลแต่แอเรียลเธอแต่งผิดนะรู้เปล่าจริงๆเธอต้องมีสีม่วงผสมด้วยแอเรียลไม่ได้เขียวอย่างเดียวนะดูหางดิหางเหมือนไอเนี่ยที่เขาไว้กวาดน้ำอะเวลาน้ำท่วมอะ
แต่ แบบจะใช้ผิดมาแล้วตอนว่ายมา
หล่อมาก
และผู้ชนะได้แก่เอาไปเถอะนะคะเจ้าหญิงเบลนั่นเองนะคะชุดฟูฟองมากเก่งมากเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับคลิปนี้นะคะที่พี่แป้งชมพาชายแท้นะคะมาเล่นแบบนี้นั่นเองนะคะบอกเลยว่าท้าทายมากและก็
ไม่ได้
advance มากนะคะไม่ว่าจะเป็นธีม Inside Out นะคะทุกคนหรือจะเป็นธีมดาบพิฆาตอสูรหรือเจ้าหญิงดิสนีย์ดิใจอะไรแบบนี้บอกเลยว่าถ้าใครอยากให้พี่แป้งชมนะคะแต่งธีมอะไรอีกคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้เลยเพราะพี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าพี่จะสามารถพาคนอื่นๆนะคะแต่งธีมที่น้องๆต้องการได้หรือเปล่าอย่าลืมนะคะหากชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ให้แป้งชมเยอะๆด้วยนะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
เย้
เย้